ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Reviews ใน
สู่ช่อง Auto Review สองพันยี่สิบห้าแหล่งรวมรีวิวรถยนต์ล่าสุด
h o w Helicopter เฟวันนี้เราจะมารีวิวพื้นที่ใช้สอย
และอัปเดตที่คุณวางใจ
และฟีเจอร์เด็ดๆของรถรุ่นปีสองพันยี่สิบห้าบอกเลย
ได้วันนี้เราจะพาคุณไปชม Nissan Kicks ปีสองพันยี่สิบห้าและสำรวจว่ารถคันนี้มีพื้นที่ใช้สอย
ว่ามีอะไรน่าสนใจเยอะมาก เริ่มจากเรื่องพื้นที่ก่อนปี สองพันยี่สิบห้ารถหลายรุ่นพัฒนาเรื่องนี้ไปไกลมากไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ SUV แม้แต่รถไฟฟ้าตอนนี้ผู้ผลิตให้ความสำคัญกับความกว้างขวางจริงจังพื้นที่วางขาด้านหลังเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเกิน
และฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างรถ SUV ขนาดกระทัดรัด รุ่นนี้กลับมาอีกครั้งอย่างแข็งแกร่งในปีนี้ โดยมุ่งเน้นที่ความลงตัวระหว่างสไตล์ความ สะดวกสบายและเทคโนโลยี
หนึ่ง นิ้วในหลายรุ่น
เริ่มจากเรื่องของพื้นที่ภายใน Nissan Kicks ปีสองพันยี่สิบห้ามอบความกว้างขวางเกินคาดสำหรับรถในกลุ่มในห้องโดยสารโปร่งโล่งด้วยดีไซน์อันชาญฉลาดและการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลังจะรู้สึกสบายด้วยพื้นที่เหนือศีรษะ
ส่วนที่เก็บสัมภาระก็ออกแบบให้กว้างขึ้น ด้วยระบบพับเบาะอัจฉริยะที่น่าสนใจคือเบาะแถวสามของ SUV ตอนนี้ นั่งสบายสำหรับผู้ใหญ่จริงๆไม่ได้แค่สำหรับเด็กอีกต่อไป แม้แต่รถขนาดเล็กก็มีพื้นที่ภายในที่น่าประทับใจขึ้นมีทั้งที่เก็บของใต้เบาะพื้นที่ลับๆ
และพื้นที่วางขาที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการขับขี่ ทั้งในเมือง
และคอนโซลกลางที่ยืดหยุ่น
และเดินทางไกล เบาะหลังเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังผู้โดยสารที่ตัวสูงก็ยังนั่งได้สบายโดยไม่รู้สึกอึดอัดพื้นเบาะด้านหลังออกแบบให้แบนราบจึงช่วยให้ผู้โดยสารตรงกลางสามารถวางเท้าได้สบายมากขึ้น
ทำให้รู้สึกโปร่งสบาย โดยไม่เสียฟังก์ชัน การใช้งานแม้แต่น้อย ในเรื่องฟีเจอร์รุ่นปีสองพันยี่สิบห้า เรียกได้ว่าเปลี่ยนเกมเลยหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่าสิบห้า นิ้วกลายเป็นมาตรฐานใหม่
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ที่ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับครอบครัวหรือคนรุ่นใหม่
กราฟิกลื่นไหลมากการสั่งงานด้วยเสียงก็ฉลาดขึ้น สั่งได้เกือบทุกอย่างด้วยภาษาพูดธรรมชาติ
ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระ Nissan Kicks ก็ทำได้ดีเช่น
นอกจากนี้รถระดับกลางก็มีหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบไฟตกแต่งภายในที่เปลี่ยนสีได้และ Wi-Fi Hotspot ติดรถมาให้เลย
กันเมื่อกางเบาะหลังขึ้น จะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใส่กระเป๋าเดิน ทางหรือของใช้ในชีวิตประจำวัน และเมื่อพับเบาะลงพื้นที่เก็บของจะเพิ่มขึ้นมากเหมาะสำหรับทริปสั้นๆ
ระบบความปลอดภัยก็จะเต็มรถส่วนใหญ่ มีระบบ ช่วยขับขั้นสูงมา
หรือการขนของชิ้นใหญ่
เป็นมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบ
ช่องเปิดท้ายรถกว้างและมีความสูงไม่มากทำให้ขนของได้ง่ายและสะดวกมาก
ช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนมุมอับสายตาหรือระบบเบรกฉุกเฉิน
ต่อกันที่ฟีเจอร์ของรุ่นนี้ Nissan Kicks ปีสองพัน
อัตโนมัติบางรุ่น ยังมีระบบกึ่งอัตโนมัติ
ยี่สิบห้ามา พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย
ช่วยขับในสภาพการจราจรติดขัดทำให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายขึ้นเยอะ
ที่ช่วยเพิ่มทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัย หน้าจอ อินโฟเทนเมนต์
เรื่องความสบายภายในห้องโดยสารก็พัฒนาเยอะวัสดุภายในสัมผัสนุ่มระบบเสียงระดับพรีเมียม
ได้รับการอัปเกรดให้ใหญ่ขึ้นคมชัด และตอบสนองรวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นสูง
และระบบแอร์ที่ปรับตามความชอบของผู้โดยสารแต่ละคนอย่างชาญฉลาดเก้าอี้นวดที่เคยมีแค่ในรถ
ยังมาพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ให้ประสบการณ์เสียงที่ยอดเยี่ยม
หรูตอนนี้เริ่มเห็นในรถราคาจับต้องได้แล้ว
หน้าปัดดิจิทัลออกแบบให้ทันสมัย
อีกจุดที่น่าชื่นชมคือการใช้วัสดุรักโลกผู้ผลิตหลายรายเลือกใช้วัสดุรีไซเคิล
และสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ
และผ้าทดแทนหนัง
ในหลายรุ่น
โดยยังคงความหรูหรา
พร้อมพอร์ต ยู เอส บี-C หลายจุดทั่วทั้งห้องโดยสารรวมถึงระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มรีโมทคีย์
และความทนทานเอาไว้ได้ทำให้ห้องโดยสารดูทันสมัย และสะอาดตามากขึ้น
และกล้องมองหลังที่มีเส้นแนวแนะนำ
ตัวเลือกการปรับแต่งก็มีมากขึ้นลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งลายแผงคอนโซลไฟตกแต่ง
ด้านความปลอดภัย Nissan Kicks ปีสองพัน ยี่สิบห้ามาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ
หรือแม้กระทั่งโปรไฟล์การขับขี่รู้สึกเหมือนได้รถที่ออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะ
ที่ประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉิน
สรุปแล้วปีสองพันยี่สิบห้ารถยนต์พัฒนาทั้งพื้นที่ฟังก์ชัน
อัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือน เมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังระบบเตือนออกนอกเลน
และความ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Reviews ใน h o w Helicopter ไฟวันนี้เราจะมารีวิวพื้นที่ใช้สอย
และระบบไฟสูงอัตโนมัติ ช่วยให้คุณมั่นใจทุกการเดินทาง
และฟีเจอร์เด็ดๆ ของรถรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า
โดยรวมแล้ว Nissan Kicks ปี
บอกเลยว่ามีอะไรน่าสนใจเยอะมาก
สองพันยี่สิบห้าเป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่ชาญฉลาดใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมือง
เริ่มจากเรื่องพื้นที่ก่อนปี สองพันยี่สิบห้ารถหลายรุ่นพัฒนาเรื่องนี้ไปไกลมากไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ SUV หรือแม้แต่รถไฟฟ้าตอนนี้ผู้ผลิตให้ความสำคัญกับความกว้างขวางจริงจังพื้นที่วางขาด้านหลังเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเกิน
และการใช้งานหลากหลายไลฟ์สไตล์ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืม
ห